อนนะ เมื่อก่อนนี้เบียวสุด <laughs> อยากให้เห็นอยากให้ดูอูถ้า โหเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เคยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะขายตัวเอง <laughs> ขายตัวเองก่อน คือเคยคิดว่าแบบ รีบอร์นมีจริง <laughs> ตอนนั้นประมาณ12 13ได้มั้งแบบหลังจากดูรีบอร์นจบใช่ไหมก็แบบเฮ้ย อยากเป็นมาเฟีย รีบอร์นมีจริงเปล่า น้องจะมาแบบน้องจะมาโผล่ที่หน้าต่างเราไหมอะอะไรเงี้ย <laughs> ก็คิดแบบอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบ พอดูอนิเมะเรื่องที่แบบนางเอกจะแบบ <laughs> พอดูอนิเมะที่แบบนางเอกจะ feel แบบเย็นชาใช่ไหมแบบจะ feel แบบ <laughs> อะไรเงี้ยพอดูจบปุ๊บนะเราก็ไปโรงเรียน <laughs> get ปะ get ปะ <laughs> ประมาณม.1ได้มั้งที่เป็นอะม.1แบบ ไม่อะ กินเลยเธอไม่ เราอยากอยู่คนเดียว เราอยากอยู่คนเดียวอะ <laughs> เดี๋ยวเคย เป็น ไม่จะบอกว่า โงกุลหนูก็เคยแบบเบียวเหมือนกันนะแบบอยากเป็นลูกโกคุงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แบบเฮ้ยแกถ้าเราเป็นลูกโกคุงอะจะดีมากปะแบบเออ เคโอเคยดูไหมจริงๆเคยดูฮะ รู้ต้นเหตุของความนี้เลย <laughs> โอ้ตอนเด็กสุดกว่านี้ <laughs> โกคูเปล่าใช่โก อยากเป็นลูกของโกคู โกคู ใช่ จูนี่เพียวของแท้ เพราะว่าเพื่อนก็เป็นเหมือนกัน <laughs> แล้วจะบอกว่าจะมีอนิเมะเรื่องหนึ่งว่าน่าจะเรื่องสักเรื่องหนึ่งแหละที่แบบ เวลาตัวละครจะพูดคำหยาบอ่ะชีจะไม่พูดชีจะพูดแบบ มิ้วอะไรเงี้ยเหมือนแบบน่ารักน่ารักแบบมิ้วมิ้วอะไรเงี้ยเสร็จแล้วไปโรงเรียนประมาณม.1ลงไปโรงเรียน เพื่อนเขาแบบด่ากันไงเลยนี่โดนด่าก็เลยอยากจะด่ากลับ แต่ด้วยความที่ เบียว มิ้ว มิ้ว เป็นไร เป็นไรมิ้วอะไรจะพูดก็พูดออกมา ไม่มันไม่ใช่เสียงแมวมันเป็นแบบมิ้วอะแบบมิ้วอะแบบมิ้วอะสักอย่างอะเคยดูเรื่องนึงตอนเด็กอะที่เขาจะไม่พูดคำหยาบ <laughs> ใช่ แล้วพอเขาด่ากันอันนี้โมโหไงแบบโมโหแบบฟุดฟิดแล้วฟุดฟิดแล้วแบบ <laughs> มิ้ว แล้วมีความพีคกว่านั้นอีก สงสารเพื่อนจะคิด <laughs> ตอนประมาณไม่แน่ใจม.1 หรือม.2 แถวๆม.ต้นม.ต้นนี่คือเบียวม.ต้นคือเบียว ก็สักประมาณแบบ คือมันจะเป็นเพลงแบบเพลงโอไฮโอใช่ปะแล้วมันจะชอบมีกระเป๋าไง แล้วเนี่ย ใส่กระเป๋าทั้งวันเลยไม่วางห้องไม่วางที่ห้องเรียนเดินถือทั้งวันแบบ ฉันจะถือกระเป๋าอ่ะฉันไม่หนักอ่ะฉันจะถือมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย <laughs> ฉันจะถือ แล้วแบบก็มีแบบครูหรืออะไรถามว่าแบบทำไมไม่วางกระเป๋านี่ก็บอกแบบ หนูอยากถืออะไรเงี้ยก็ตอบไปคือถือกระเป๋าทั้งวันเป็นคนเดินในโรงเรียนเพื่อ ทำอะไร หนูทำเพื่ออะไรอ่ะ นั่นแหละ โลกม.2 เวลาใครจะพูดคำหยาบให้พูดคำว่ามิว แล้วมีอีก ว่าทำไมมันเยอะจังอ่ะมีอีก เรื่องจาก เรื่อง character นี่แหละ ฝันว่า เอ้ยไม่ใช่ฝันนี่ คิดว่ามีจริงอีกแล้ว คิดว่าจะแปลงร่างได้ เอาละเอาละมาละ <laughs> ก็หัวใจเปิดล็อกกลางห้องเลยจ้า <laughs> ชีวิตติดเม ก็ไม่มีใครห้ามไง <laughs> ครูไม่รู้ครูไม่รู้แต่แบบ ปากบอกว่ามิวนะ แต่แบบ ไม่มันจะดีไหมถ้าพูดอะ คือทะเลาะกับเพื่อนเรื่องผ้าขี้ริ้ว นั่นแหละ ไม่เอาดีกว่าไม่พูดเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ค่อยดีไม่พูด <laughs> ไปเขียนเป็นหนังสือได้ปะเรื่องเบียวหนูเนี่ย <laughs> คือผ่านมาได้ยังไงอะ มีอีกรีบอลยังไม่จบเรื่องรีบอล แหวนมา มีแหวนละซื้อแหวนมา ได้แหวนมาละ ปล่อยพลัง จักระเอ้ยจักอะ ไรสักอย่างอะ
No, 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 no.
ปังออกมา อยู่คนเดียวในห้องอะ ฉันจะเป็นรุ่นที่11 พูดถึงจักระ นารูโตะอะมาทุกเรื่องนารูโตะ ในเรื่องมันจะสอนว่าแบบเราจะต้องรวบรวมพลังจักระใช่ปะเข้าไปที่เท้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ นี่เชื่อไง นี่เชื่อไงก็เลย นั่งดูอยู่แล้วก็รวบรวมพลัง ค่อยๆไล่เลื่อนลงไปเลื่อนลงไป เลื่อนลงไป <laughs> ความรู้สึกคือเฮ้ยมันหนักเท้าละ โตมาได้เต้นรีบอลมันหนักเท้าแล้วดูว่าเราจะ เหยียบกำแพงได้วะหนักเท้าแล้ว มันคือความสดใสวัยเด็กทุกคน ไม่ยังไม่เดินบนน้ำยังไม่ถึงขนาดนั้นเดินบนกำแพงก่อน หน่วยงานไหนเข้าไปดูแลหรือยัง โอ้ถ้าดูมาสค์ไรเดอร์นี่น่าจะเบียวกว่านี้แน่เลย จะไม่หนีนะคะ พี่เล่นเป็นเพื่อนอยู่ภาคกลาง มีอะไรอีกอะ ไททัน ไททันได้ปะ ตลกอะ จะกัดมือแล้วจ้าล่าสุด เป็นเด็กผู้หญิง เป็นเด็กผู้หญิงที่อยากมีพลังแบบอนิเมะผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย มีเรื่องอะไรอีกอะคิดก่อน จะว่าไป ฮารุฮีนี่ก็ถือว่าเคยเบียวเรื่องนี้นะ ว่าแบบ หรือตัวเองจะแบบเป็นมนุษย์ต่างดาว ผมเพิ่งไม่ดูอนิเมะ ไม่ขนาดนั้น แต่มันก็เป็นความสุขเล็กๆของเด็กคนนึงทุกคนเราจะว่าเขาไม่ได้เขามีความสุขที่เขาเป็นอย่างนั้นแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร คำหยาบเขายังไม่พูดเลยเขาพูดมิวอ่ะ เออ อยากอยู่หน่วยไหนในไททันอยากอยู่หน่วยสำรวจฮะอยู่แล้ว <laughs>